สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ วันนี้มีข้อความอะไรที่อยากส่งถึงคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคนที่เข้ามาชมคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นข้อความของจักรวาล ดูซิว่าจักรวาลอยากจะส่งข้อความใดให้กับคุณนะคะ จักรวาลอยากจะส่งข้อความใดให้กับคนที่เข้ามาชมคลิปนี้คะ ข้อความของคุณในวันนี้ก็คือ ไม่ว่าคุณจะรู้จักภายในของตัวเองหรือยัง รู้จักจิตวิญญาณข้างในของตัวเองหรือยังนะ ไพ่ออกมาบอกว่าคุณต้องหันกลับมาอยู่ หันกลับมาอยู่ที่บ้านที่แท้จริงของคุณ บ้านที่แท้จริงของคุณก็คือกายกับใจของตัวคุณ คุณต้องนั่งสมาธิ เพื่อที่จะติดต่อสื่อสารกับภายในของคุณจริงๆและการที่คุณได้นั่งสมาธิก็คือบ้านของตัวคุณนี่แหละ คุณจะได้เห็นอะไรหลายๆอย่าง คุณจะได้คอนเน็กกับอะไรหลายๆอย่าง คอนเน็กกับสิ่งที่มหัศจรรย์หลายๆอย่าง ที่คุณไม่อาจรู้ได้ ในตรงนี้ แล้วถ้าคุณรู้สึกว่าตอนนี้คุณเจอสถานการณ์ใดๆมา มันทำให้คุณสั่นไหว มันทำให้คุณรวน มันทำให้ร่างกายของคุณมันดูไม่โอเคเลย ก็จงนั่งสมาธิ ดูลมหายใจเข้าออก ดูแค่กายกับใจเราเท่านั้น สิ่งอื่นภายนอกให้ตัดออกไป หันกลับมาดูข้างในของเราเป็นสำคัญในตอนนี้ ไว้วางใจ จงไว้วางใจ ตัวเอง จงซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าเราไม่รู้สึกไว้วางใจตัวเอง แล้วเราไปไว้วางใจภายนอกอะวันหนึ่งมันจะไม่ใช่วิถีชีวิตที่แท้จริงของคุณ วิถีชีวิตที่แท้จริงในการดำเนินชีวิตมันคืออยู่ข้างใน ไม่ว่าคุณจะทำอะไรคุณต้องทำจากความรู้สึก แล้วคุณจะทำมันได้ดี ความรู้สึกนึกคิดความชอบ มันคือตัวตนของคุณ ถ้ามันใช่แล้วปุ๊บเนี่ย ไม่ว่าจะเจออุปสรรคและปัญหาใดๆคุณจะสู้มันได้ คุณจะไม่ท้อแล้วส่วนใหญ่ไม่ค่อยเจอปัญหาเพราะคุณทำมันด้วยความรัก ดังนั้นจะต้องซื่อสัตย์ต่อใจของคุณ ซื่อสัตย์และไว้วางใจใน ในสิ่งที่คุณคิดในสัญชาตญาณของคุณ เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ตอนนี้ ตอนนี้ พลังงานของคุณต้องการได้รับการเยียวยา สองใบนี้บ่งบอกเลย แม่หมอรับรู้ถึงพลังงานของการจะต้องมาเยียวยา จะต้องกลับมาสู่บ้านที่แท้จริงของตัวเองคือการนั่งสมาธิและ ไม่ต้องไปโฟกัสเรื่องอื่นละ มันคือสิ่งที่จะช่วยรักษาหัวใจของคุณได้ ช่วยรักษาความมั่นคงทางด้านจิตใจของคุณได้ แล้วพอมีความมั่นคงทางด้านจิตใจทุกอย่างคุณจะเยียวยาได้หมด ทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะอยู่ ในกำมือคุณทั้งหมด ปัญหาทุกอย่างจะถูกคลี่คลายไปได้ด้วยดี ไม่ว่าจะเป็นปัญหาครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นปัญหาที่ทำงานหรือใดๆก็แล้วแต่ มันจะถูกคลี่คลายได้ดี ในเมื่อคุณฟังคลิปนี้แล้ว จักรวาลอยากจะให้คุณคอนเน็ก กับจิตวิญญาณภายในของคุณ คอนเน็กกับตัวตนของคุณ ก็คือบ้านที่แท้จริงของคุณนี่แหละ ข้างในของคุณ นั่งสมาธิแล้วคุณจะเข้าใจ สูดลมหายใจเข้าออกยาวๆ ถ้าไม่มีเวลานั่งสมาธิก็สูดลมหายใจเข้าออกยาวๆ คือการดึงสติของเรากลับมา และในการนั่งสมาธิ แม่หมอก็หวังว่า ขอให้คุณเรียกหาความสงบเท่านั้น โฟกัสที่ความสงบเท่านั้น การนั่งสมาธิมันเป็นด่านอะไรที่ยาก มันเป็นด่านอะไรที่ยากมากในช่วงแรก แต่ถ้าคุณศึกษาด้านจิตวิญญาณ หรือเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิมาก่อน มันจะมีของเก่าของเดิม ช่วงแรกๆอาจจะยาก ต้องมีความเพียรไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้ว แล้วของเก่าของเดิม มันจะวนกลับเข้ามา คุณจะอยู่ในที่หรืออยู่ในความคิดหรือ อยู่ในจุดที่ถูกที่ที่ควรของคุณน่ะ สมาธิของคุณก็จะไม่วอกแวก มันจะไม่หลงทางกับสมาธิ ด้วย ในการนั่งสมาธิก็ก็อาจจะมีอะไรที่จะต้องลึกมากกว่านั้นกว่านั้นนะ บางคนนั่งไปเฉยก็ไม่ได้มีอะไร นั่งไปก็คิดไปอะไรอย่างเงี้ย เราจะต้องนั่งสมาธิก็คือรู้ การนั่งเพราะรู้ พอรู้เสร็จปุ๊บเราวาง นั่นแหละมันเป็นการศึกษา การเข้าสมาธิแต่ละคนน่ะหลายอย่างมันมันแล้วแต่จริตของแต่ละคนนะ แต่ละคนต่างกันแม่หมอก็หวังว่าคุณจะไปหา วิธีในการนั่งสมาธิที่ดีที่สุดสำหรับคุณให้ได้ เพราะคุณจะได้คอนเน็กกับตัวตนข้างในของคุณนะคะ แล้วก็นั่นแหละคือสิ่งที่ตอนนี้หันกลับมาเยียวยาตัวเองเป็นสำคัญเลย ฐานที่ดีที่สุดก็คือตัวคุณ ไพ่จักรวาลอยากจะสื่อสารว่าฐานที่ดีที่สุดคือตัวคุณ คุณจะต้อง เอาตัวของคุณ เอาใจของคุณ เอาบ้านที่แท้จริงของคุณให้แข็งแรงก่อน เยียวยารักษาแผลต่างๆนานาก่อน แล้วค่อยขับเคลื่อนทำสิ่งอื่นต่อๆไปนะคะ จงเชื่อแล้วก็จงเชื่อมั่นแล้วก็จงศรัทธาแล้วก็จงไว้วางใจ ต่อจิตวิญญาณภายในของคุณต่อจักรวาล ปล่อยวาง ผ่อนคลาย ไว้วางใจ คุณจะเบาแล้วก็สิ่งต่างๆมันก็จะ เข้ามาหาคุณเอง ความสุข ความสงบ สติปัญญาทุกอย่าง นี่นี่คือพื้นฐานที่ขั้นแรกเลยที่จักรวาลอยากที่จะสื่อสารให้คุณเข้าใจในวันนี้นะคะแม่บอกว่าคลิปนี้คุณก็น่าจะเข้าใจในใน ในบางส่วนบางตอน เพราะว่าคนที่เข้าใจเกี่ยวกับจักรวาลเนี่ยที่จะฟังคลิปเนี้ยจักรวาลนะคุณจะรู้เลยกฎของจักรวาลคืออะไรอะไรยังไง ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็แม่หมอก็ฝากชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ